ครับวันนี้มาดูการต่อเติมนะครับ ห้องครัวแล้วก็ห้องฟิตเนสครับ ของหมอเก่งกับหมอแต้ครับนี่ ไม่รู้ว่าต่อเติมเสร็จแล้วจะเป็นห้องครัวจริงไหมไปดูกันครับ นี่ครับช่างครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่าทำอะไรยังไงไปแล้วบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากแค่ทำเคาน์เตอร์ ปูกระเบื้อง ติดซิงค์
ติดซิงค์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพ่อพาชมนะครับ ว่าอะไรทำยังไงไปแล้วบ้าง
นะครับ
<coughs> เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ช่างนะครับ พาดูว่านะครับติดซิงค์
ติดซิงค์อันนี้เป็นกระเบื้อง เมตร20
เมตร20 เอา
ครับข้างล่างก็ปูกระเบื้อง นี่
อ๋อข้างล่างก็ปูปิดด้วย
ครับปูปิดด้วย
โอ้เนี่ยครับทำอย่างประณีตเลยนะครับนี่ ดูครับ
เราใช้กระเบื้องเมตร20ปิด
กระเบื้องขนาดเมตร20นะครับ อันนี้ก็ วางไมโครเวฟวางเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวนะครับหม้อหุงข้าว
ปลั๊กไฟเราใช้เป็นสีดำ
ปลั๊กไฟนี้เราเจาะเนาะ
เจาะครับ
เจาะฝัง
ฝังครับ
เนี่ยครับประณีตมากทำเองเนี่ยเหรอ
ทำเองครับ
โอ้งานไฟก็ได้นะครับนี่ แถวตะจงเขาเรียกช่างอะไรครับ
ช่างเฟอะ
ไม่ <laughs> ชื่อช่างครับแถวตะจงเขาเรียกช่าง
อ๋อ เขาเรียกกันแต่ปูนซาวเปิดเครื่องเสียง
ปูนซาว
ปูนซาว
อ๋อเนี่ยครับมันจะมีชื่อเฉพาะนะครับ ซาวเปิดเครื่องเสียงนะครับนี่
รับงานเครื่องเสียง
รับงานเครื่องเสียงแล้วก็เนี่ยครับงานช่างฝีมือถือว่าเนียบเลยนะครับนี่ ดูครับ อันนี้ห้องครัวนะครับ
ไม่รู้จะครัวจริงไหม
เนี่ยครับโครง เหล็ก มีระแนงไม้ระแนงไม้ยิบซ้ำเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
เราเน้นโทนสีดำ
นี่ครับ ดูครับ ง่ายๆเรียบง่ายแต่ใช้งานได้ครับมีพัดลมหนึ่งตัว
ครับผม
มีปลั๊กแบบฝังอีก 4จุดนะครับนี่
ฝัง 7
7นะครับ
4 7 จุด
โอ้โหเยอะนะครับนี่ แสดงว่าเจ้าของนี่ไม่อยากให้มีสายระยงระยางนะครับ ดูครับอันนี้เสร็จแล้วสัก 80% เนาะใช่
ประมาณ 80% เหลือจะปิดจะมีบัวปิดมี
นี่ครับโอ้ครัวนี้เนียบมากนะครับ เดี๋ยว
บัว
จะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้มาเจอพอดีก็จะเก็บภาพนี้ก่อนมาดูห้องฟิตเนสครับช่าง จะเป็นฟิตเนสหรือเป็นห้องนอนก็ไม่รู้ นะครับลองติดแอร์ไปก็ไม่อยากออกไปไหนนะครับนี่
อันนี้เราจะ
กระจกนี่ยังไงครับ
เราจะปุ
บุดู
สมาร์ทบอร์ดสองฝั่งฝั่งนอกฝั่งใน
โอ้โห
สองฝั่ง
เรียกว่าซับความร้อนเอาไว้
ครับ
นะครับ
ปิดสองด้านหน้าหลัง
กระจกประตูนี้เป็นแบบสำเร็จเนาะใช่
แบบ สำเร็จครับซื้อแบบสำเร็จมา
อลูมิเนียมกระจกอลูมิเนียมแบบสำเร็จนะครับ
ครับ
ทุกอันนะครับซื้อเดี๋ยวนี้ก็นิยมแบบนี้ครับมันเร็ว นะครับ
ประหยัดหน่อย
อันนี้โครงนี้กี่เมตรขนาดเท่าไหร่ครับช่าง
ขนาด2 เมตร 10
2 เมตร 10เป็นบานเลื่อนนะครับ
บานเลื่อน บานเลื่อน4 บาน 3 บานอันนี้บานใหญ่
อ๋อ
นี่บานเล็ก
ขนาดต่างกัน
ครับขนาดต่างกัน
ครับ อันนี้เนี่ยครับมีโคมไฟนะครับนี่ตรงนี้อีก
ไฟ
โอ้งานนี้น่าจะ เนียบมากๆเลย
อันนี้เราก็เหลือโป๊เก็บสี
อันนี้ก็ยิบซ้ำบอร์ด
จำ ไม่
เป็นเขาเรียกอะไรครับสมาร์ทบอร์ดสองข้างเนาะ
เป็นสมาร์ทบอร์ด ครับ ครับสองข้าง
เนี่ยครับ
โป๊เก็บสีอีกทีหนึ่ง
โอ้มีฝ้าด้วยไหมครับ
ฝ้า
ด้วยไหม
เดี๋ยวคิดก่อนมีเวลาทำไหมติดงานเครื่องเสียงอยู่
อ๋อครับครับหมายถึงว่าภาพสำเร็จคือต้องมีฝ้า
ครับ ครับต้องมีฝ้า
ดูครับ งานเนียบจริงๆและที่สำคัญครับมีเจ้าของบ้านไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยละมั้งครับนี่ผมดูไปแล้ว ไหนละหายไปไหนละ นี่ครับ พอตาเป็นช่างครับก็ จะสะดวกสบายในเรื่องของการคิดการวางแผนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตกันอีกที่หนึ่งครับ
อันนี้ก็เหลือประตูสองบาน
อ๋อประตูจะทำแบบไหนครับช่าง
ประตูไม่รู้จะเอาแบบไหน
แบบเลื่อนแบบผลัก
แบบผลักครับ
อ๋อ
ผลักเข้าหา
ครับ เนี่ยครับบ้านหลังเล็ก ก็จะขยายไปเรื่อยๆกว่าจะขยายเสร็จเต็มพื้นที่ครับ อันนี้กำลังโป๊
โบเก็บสี
เก็บสีนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ สังเกตว่าบ้าน หลังนี้จะมีปลั๊กไฟทุกจุด
อันนี้เป็นปลั๊กไฟกันฝน
อ๋อมีหน้ากากด้วย
ครับ
ก็นั่งเล่นตรงนี้ก็สะดวกสบายนะ
ครับที่จอดรถสองคัน
ที่ จอดรถสองคัน นะครับรั้ว
ตัว
ด้านหลังเสร็จไปแล้ว รั้วนี่เป็นแบบ แผ่นหลังคาเหล็กเนาะ
เป็น
เขาเรียกแผ่นอะไรนะ เมทัลชีท
เมทัลชีท
ครับ
เมตร 50
นี่ครับ ก็ จัดได้สวยงามนะครับวัสดุก็ไม่ใช่วัสดุที่จะแพงอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าเราออกแบบได้ดี
อยู่ที่การออกแบบวางแผนงาน
มันก็น่าดู ครับ ดูด้านหลังครับเนี่ย ผมไม่รู้จะเรียกเรือนอะไรดีเนี่ย เรือนที่ต่อมาจากบ้านหลังใหญ่ทางนู้นนะครับ ก็เป็นทั้งโรงรถด้วย เป็นที่พักด้วยเป็น ห้องครัวด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเรือนอเนกประสงค์แล้วกันนะครับ
เป็นเสาเหล็กนะฮะเป็นเสาเหล็ก
ครับ โครงเป็นโครงเหล็กครับเสาเหล็กหน้าสี่เนาะ
หน้าสี่
เนี่ยเสากี่ต้นครับนี่2 4 6 8 8ต้นครับ
เสาแปดต้นครับ
ขยายตรงช่องเก็บรถตรงนี้นะครับ
ลงเก็บรถนี่5 เมตร 40
5 เมตร 40จอดได้2คันสบายๆนะครับปลอดโปร่งโล่งสบาย
ครับ
วันดีคืนดีก็เอารถออก เป็นที่นั่งทานข้าวได้
แขกมาเยอะก็สังสรรค์
<coughs> ใช่ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกที่หนึ่งครับ ขอบคุณช่างครับ
ครับผม
สวัสดีครับ